สวัสดีครับผมก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึงนะครับสำหรับคลิปวิดีโอชุด HSK นะครับ วันนี้ก็จะเป็นคลิปที่ เจ็ด แล้วนะครับ HSK นี้จะเป็นระดับที่ หนึ่ง อยู่นะครับ บางคนอาจจะยังไม่รู้เนาะถ้าเกิดใครที่เพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ว่า HSK นั้นคืออะไรเกี่ยวกับภาษาจีนยังไงนะครับ HSK ย่อมาจากภาษาจีนนะครับ คือคำว่า汉语水平考试นะครับ汉语ก็คือภาษาจีนนะครับ水平ก็คือระดับนะครับ แล้วก็考试แปลว่าการสอบครับผม汉语水平考试ก็คือการสอบวัดระดับมาตรฐานภาษาจีนนะครับ ซึ่งในระดับเนี้ยในคลิปวิดีโอชุดนี้นะครับ จะมีทั้งหมด สามสิบ คลิปนะครับ จะเป็นคลิปในระดับที่หนึ่งนะครับ ในระดับที่หนึ่งเนี่ยเอ่อ HSK ในระดับที่หนึ่งจะมีคำศัพท์ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ คำนะครับ เราซื้อจะเอาคำศัพท์นะครับมาใส่นะครับ คลิปละ ห้า คำ ห้า คำ ห้า คำนะครับ ทั้งหมด สามสิบ คลิปนะครับ ก็จะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ คำพอดีครับผม ก็อันนี้ก็จะเป็นคลิปของที่ เจ็ด นะครับ จากทั้งหมด สามสิบ คลิปนะครับ รีบไปกันก่อนดีกว่าเนาะเพราะว่าตอนนี้เราซื้อละเลงจนจะเละหน้าจอแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าครับผม ก็เรามาเจอคำศัพท์วันนี้กันก่อนเลยนะครับ อันนี้คือคำว่า现在现在现在แปลว่าตอนนี้ครับ现在แปลว่าตอนนี้นะครับ ถัดมา点点点แปลว่า โมงนะครับ แปลได้หลายอย่าง แปลว่าโมง แปลว่าจุดก็ได้ แล้วก็แปลว่านาฬิกาก็ได้ เวลาเราเขียนนาฬิกาดิจิตอลเนี่ย เจ็ดโมงสิบห้า เจ็ดโมงสิบห้าใช่ไหมครับ นี่ครับ นี่ก็คือเตียนนี่ครับ ก็เตียนแปลว่าจุดนี่ครับ นี่ก็คือคำว่าเตียน โอเคเนาะ ถัดไปครับคำที่เท่าไหร่แล้ววะอันนี้ชีชีชีแปลว่าเจ็ดนะครับ แปลว่าเจ็ดถัดมาครับ十十十แปลว่าสิบครับผม แล้วก็二二二ของแท้ต้องมีรอเรือนะครับ ถ้าเกิดไม่มีรอเรือ อ่านว่าเออแบบนี้ มันจะแปลว่าหิวนะครับ หิวข้าวแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราพูดว่า二ที่มีรอเรือจะแปลว่าสองนะครับ โอเคเนาะป่ะเดี๋ยวเราเข้าสู่ประโยคเลยดีกว่านะครับ อ่านตามเราซื้อนะครับ现在几点了现在几点了现在แปลว่าตอนนี้ครับ几แปลว่ากี่点แปลว่าโมง了แปลว่าแล้ว现在几点了ตอนนี้กี่โมงแล้วนั่นเองนะครับ现在七点了สีดำเนี่ยจะเป็นคำศัพท์ที่เรียนในวันนี้นะครับส่วนสีน้ำเงินจะเป็นคำศัพท์ที่เรียนไปก่อนหน้านี้นะครับซึ่งถ้าหากว่าใครที่มาดูคลิปของเราซื้อคลิปนี้เป็นคลิปแรกย้อนกลับไปดูได้นะครับอันนี้เป็นคลิปที่เจ็ดแล้วเนาะก็ถ้าเกิดใครจะดูคลิปก่อนหน้าเดี๋ยวไปดูเราซื้อจะทิ้งทิ้งอะไรนะทิ้งลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนะครับลองไปดูใต้ล่างนี้นะครับโอเคครับ现在七点了现在ตอนนี้เนาะ七เอ่อแปลว่าเจ็ดนะครับ点โมง了แล้ว现在七点了ตอนนี้นะแปลให้มันเท่ๆหน่อยนะครับตอนนี้ เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นแล้วก็คือเจ็ดโมงครับแล้วก็เป็นเจ็ดนาฬิกาก็ได้เนาะโอเคนะครับถัดมา现在十二点了吗现在十二点了吗现在ตอนนี้ใช่ไหมครับ十十คืออะไรครับสิบใช่ไหมครับ十คือสิบ二คือสอง十二คือสิบสองนะครับ点โมง了แล้วมามาแปลได้หลายอย่างเลยใช่ไหมครับไหมใช่ไหมหรือเหรอหรือเปล่าเป็นประโยคเชิงคำถามเนาะ现在十二点了吗คือตอนนี้สิบสองโมงก็แปลให้มันเท่ๆหน่อยแปลว่าสิบสองนาฬิกาแล้วใช่ไหมตอนนี้สิบสองนาฬิกาแล้วหรือยังก็ได้นะเพราะว่ามาเนี่ยคำว่ามาเนี่ยมันเป็นเป็นเขาเรียกไงอ่ะเป็นประโยคคำถามนะครับไหมใช่ไหมหรือเหรอหรือเปล่าได้หมดเลยนะครับอันนี้เราซื้อก็เอาแปลแบบง่ายๆกันเนาะตอนนี้สิบสองโมงแล้วใช่ไหมหรือจะแปลว่าอะไรตอนนี้เที่ยงแล้วใช่ไหมได้ไหมก็ได้นะครับถ้าเกิดความหมายมันไม่เปลี่ยนแปลไปเลยนะครับโอเคถัดมาปู้ชื่ออ่าอย่าลืมคำนี้นะครับอันนี้เราซื้อได้ย้ำไปก่อนหน้านี้นะครับแต่อันนี้เราซื้อจะทบทวนให้คำว่าปู้เฉพาะปู้ตัวนี้นะที่แปลว่าไม่เนี่ยพินอินเขาเขียนเขาใช้วรรณยุกต์นี้ใช่ไหมครับถ้าปู้เสียงนี้กับเสียงนี้เจอกันให้เปลี่ยนเป็นนี้ครับแล้วอ่านเป็นปูอันนี้เราซื้ออธิบายไปก่อนหน้านี้แล้วครับเพียงแต่อันนี้เราซื้อทบทวนให้ซ้ำเนาะเพราะฉะนั้นคำว่าตรงเนี้ยปู้ปู้ชื่อเสียงเดียวกันใช่เปล่าถ้ามันเจอเสียงเดียวกันแบบนี้ให้เปลี่ยนเสียงนี้เป็นเสียงสองครับเพราะฉะนั้นตัวนี้อ่านว่าปูชื่อนะครับปูชื่อสาเหตุเพราะว่าคนจีนบอกว่าถ้าพูดเสียงสี่ด้วยกันมันไม่เพราะแค่นั้นเองนะครับเอาก็เอาเราปวดหัวเล่นเนาะแต่เดี๋ยวค่อยๆทำความเข้าใจไปแล้วกันถ้าเกิดงงก็ค่อยๆทำความเข้าใจแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าถ้าเกิดมีกรณีแบบนี้อีกเราซื้อก็จะทบทวนให้อีกนะครับโอเคเนาะ不是不是现在十点不是ไม่ใช่ไหมครับใช่อ่า是แปลได้สามอย่างเป็นคือใช่ก็เลือกมาคำหนึ่ง不是จะแปลว่าไม่เป็นไหมไม่เหมาะใช่ปะจะแปลไม่คือไหมก็ไม่ใช่ไม่ใช่เอออันนี้ค่อยฟังขึ้นหน่อยใช่ไหมครับ现在ตอนนี้十点สิบโมง不不是เนาะไม่ใช่ตอนนี้ สิบจุดศูนย์ศูนย์ นโอเคนะครับอย่าลืมนะที่เราซื้อย้ำทุกคลิปนะครับก็คือเวลาจะแปลจากภาษาจีนเป็นภาษาไทยให้แกะคำศัพท์มันก่อนแกะแบบนี้เลยครับแกะแบบนี้เลยแล้วพอแกะเสร็จแล้วก็มาดูว่าไอ้คำศัพท์พวกนี้ที่แกะมาเนี่ยมันน่าจะแปลออกมาเป็นอะไรนะครับแล้วเราค่อยเอามาเรียงกันเนาะโอเคปะพูดซะยาวเลยต่อไปตัวไหนอันนี้ก็จะเป็นวิธีการเขียนนะครับเราเริ่มที่ตัวเซียนก่อนนะครับเซียนใจเนาะอันนี้เซียนใจแปลว่าตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราซื้อใช้หมึกสีดำดีกว่าขีดที่หนึ่งครับขีดที่สองขีดที่สามอ้าวเบี้ยวขีดที่สามแล้วก็ขีดที่สี่นะครับขีดที่ห้าขีดที่หกเบี้ยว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 ขีดที่หกนะครับขีดที่เจ็ดแล้วก็ขีดที่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ขีดที่แปดนะครับพอดีเราซื้อเขียนด้วยเมาส์เนี่ยครับเนี่ยเนี่ยเมาส์ธรรมดาเนี้ยลากมันก็จะไม่เหมือนกับเขียนด้วยปากกาเนาะเนี่ยถ้าเกิดเขียนด้วยปากกาเนี่ยปากกาหายไปไหนเราไม่รู้ถ้าเกิดเขียนด้วยปากกามันก็จะถนัดถนัดกว่านะครับเพราะฉะนั้นบางทีอาจจะมีเบี้ยวบ้างอะไรบ้างนะครับอ่าโอเคต่อไปตัวใจครับขีดที่หนึ่งครับขีดที่สองขีดที่สามขีดที่สี่ขีดที่ห้าแล้วก็ขีดที่หกนะครับเซียนใจตอนนี้นะครับเซียนใจโอเคคำถัดมาเตียนขีดที่หนึ่งครับขีดที่สองครับขีดที่สามอันนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมเนาะขีดที่สี่แล้วก็ขีดที่ห้าแล้วก็จุดสี่จุดนะครับจุดสี่จุดเนี่ยให้ลากไปทางซ้ายก่อนขีดที่ขีดที่หกแล้วใช่ปะ <laughs> ลืมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแล้วก็สามขีดที่เหลือก็ไปทางขวานะครับเจ็ดแปดเก้าโอเคนะครับอันนี้ก็คือคำว่าเตียนนะครับเตียนมันเป็นรูปเอ่อถ้าดูอันนี้คือมืออันนี้คือมืออันนี้ก็จับผู้กันอันนี้ก็ตัวผู้กันเนี่ยเนี่ยเนี่ยผู้กันแล้วก็จุดแต้มสี่จุดเนี่ยมันมาจากคำว่าจุดครับเตียนแปลว่าจุดแล้วพอปัจจุบันมีนาฬิกาเตียนมันก็เลยแปลว่าโมงได้ด้วยเนาะงงหรือเปล่าเนี่ยเราซื้อโมซะเพลินเลยโอเคนะครับไปต่อแล้วอันนี้ชีนะครับหนึ่งและสองครับถ้าเกิดเราจับมันหมุนเนาะถ้าเกิดเราจับมันหมุนได้เนี่ยมันจะกลายเป็นเนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยลองดูดิเห็นไหมกับฟ้าดินเปลี่ยนหยินหยางเห็นไหมครับมันก็คล้ายเลขเจ็ดเนาะวิธีการจำตัวเลขเจ็ดนะครับ ถัดมาครับ十十ก็เหมือนเขาเรียกนะเหมือนไม้กางเขนของศาสนาคริสต์ใช่ไหมครับ ก็ในภาษาจีนเขาเรียกเอ่อไม้กางเขนว่าไม้ไม้ไม้ที่เป็นรูปอักษรสิบอ่า ไม่ใช่เครื่องหมายบวกนะครับโอเคอันนี้อ่านว่า十แล้วก็คำถัดไปหมดยัง二นะครับ二แปลว่าสองขีดข้างบนสั้นกว่าขีดล่างเสมอนะครับถ้าเกิดเขียนแบบนี้ผิดนะครับหรือบางคนไปเขียนแบบนี้ผิดนะครับ ต้องขีดข้างบนสั้นกว่าขีดล่างเสมอนะครับ โอเควันนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้ลาด้วยคลิปสวยๆแล้วกันตรงนี้เนาะครับผมก็วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับใจเจียนใจเจียน